สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับ ในส่วนของนะครับแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานนะครับรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ เล่มที่สองนะครับบทที่เจ็ดเรื่อง รูปหลายเหลี่ยมในวันนี้เราจะทบทวนกันในหน้าที่สามสิบสามนะครับก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับ โดยเราก็จะใช้ แบบฝึกหัดในหน้าต่อไปนี้ครับ อ่านะครับ นะก็คือหน้าที่สามสิบสามนะครับ อ่า ทีนี้นะครับแบบฝึกหัดในหน้านี้นะครับก็ก่อนที่นักเรียนจะทำได้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเขามีการพิจารณาสามเหลี่ยมจากด้านนะครับเพราะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับก็คือนี่นะครับวันนี้อุปกรณ์พระเอกของเราก็คือเจ้านี่ครับ อ่าไม้บรรทัดนะครับเราจะต้องใช้ไม้บรรทัดเนี่ยในการวัดความยาวด้านนะครับเพราะนั้นทุกคนก็จะต้องเตรียมไม้บรรทัดนะครับทีนี้เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เราก็ ลงมือปฏิบัติกันได้แล้วนะครับลงมือทบทวนความรู้ในส่วนของวันนี้ได้ครับอ่ะไปกันเลยครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็อยู่ใน หน้าที่สามสิบสามนะครับในข้อสองใหญ่นะครับคำสั่งเนี่ยบอกไว้ว่าให้เราเนี่ยวัดความยาวของด้านและระบุว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะครับ โดยพิจารณาจากความยาวของด้านนะครับ เพราะนั้น เราก็ทำการวัด ด้านทั้งสามด้านนะครับของรูปสามเหลี่ยมนะครับวันนี้ครูก็ต้องสลับจอนะครับเป็นการวัดนะครับนะครับแล้วก็วัดแล้วเราก็บันทึกผลลงไปนะครับอุปกรณ์นี่ก็คือเราก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ด้านแรกนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนของเส้นตรง วี เอ็น เนี่ยนะครับเราวัดได้ สี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับเราก็เติมลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราวัดได้ สี่ จุดสอง นะครับ เซนติเมตรนะครับซมจุดนะครับ เดี๋ยวขอเขียนตัวซอโซ่ใหม่นิดนึงนะครับ สี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับ ด้านที่หนึ่งก็วัดเสร็จแล้วนะครับด้าน วี เอ็น นะครับ ต่อมาเราก็วัดด้าน ที่สองนะครับ ก็ได้วัดด้าน เอ เอ็น นะครับ เราก็วัดได้เท่ากับ สี่จุดสอง เซนติเมตรเท่ากันนะครับอันนี้ก็บันทึกค่าลงไปครับ สี่จุดสอง นะครับ เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ด้านสุดท้ายนะครับก็คือด้าน วี เอ นะครับแต่นักเรียนก็อาจจะเรียกเป็นด้าน เอ วี ก็ได้นะครับการเรียกด้านเนี่ยนะครับมันสลับกันได้นะด้านด้าน วี เอ นะครูเรียกด้าน วี เอ ก็แล้วกันนะครับด้าน วี เอ ก็ได้ สี่จุดสอง เซนติเมตรเท่ากันนะครับนักเรียนก็นำผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยบันทึกลงไปนะครับ อ่า สี่จุดสอง เซนติเมตรนะครับ จะเห็นว่านะครับทั้งสามด้านเนี่ยยาวเท่ากันนะครับ อ่า จริงๆแล้วนะครับ การเขียนอีกรูปแบบหนึ่งโดยสัญลักษณ์นะครับ ถ้าเกิดทุกด้านยาวเท่ากันแบบนี้นะครับ อ่า เราอาจจะเขียนเป็นตัวเดียวก็ได้นะครับ อ่า สมมุติว่าเรารู้แล้วว่ามันยาวเท่ากันเนี่ย อ่า การเขียนจริงๆเราเขียนด้านเดียวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่สัญลักษณ์ แบบนี้นะครับ อ่า ใส่สัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้ก็หมายความว่าที่เมื่อวานนี้บอกไปนะครับ อ่า สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเป็นการระบุว่าด้านแต่ละด้านนั้นยาวเท่ากันนะครับ อ่า เป็นสัญลักษณ์ขีดเดียวเหมือนกันเนี่ยนะครับ ก็คือยาว สี่จุดสอง เซนติเมตรเท่ากันนะครับ เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราวัดได้แบบนี้ใช่ไหมอ่า แบบนี้ครับ แต่วิธีการเขียนในเชิงสัญลักษณ์นั้น เราก็เขียนเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เราก็ได้แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ อ่า ถ้าสามเหลี่ยมที่ทุกด้านยาวเท่ากันแบบนี้นะครับ อ่า พิจารณาจากความยาวของด้านเนี่ย สามเหลี่ยมชนิดนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ อ่า ถูกต้องครับ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ก็ตรงตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่าทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ ในข้อที่หนึ่งนี้ก็ตอบว่า สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ทบทวนคุณสมบัติสักนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั้นนะครับ ด้านเท่ากันมุมก็เท่ากันด้วยนะครับ อ่า นี่เป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือทุกด้านยาวเท่ากันนะครับ มุมทุกมุมก็จะมีค่าเท่ากันก็คือ หกสิบ องศานะครับ อันนี้เราพูด ถึงความรู้ของสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ นะครับ ข้อถัดมาครับ นะครับ ข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นข้อที่สองนะครับ ตอนนี้เรามาถึงข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ อ่า เราก็ทำการวัดนะครับ ทุกด้านเลยนะครับ เอาอุปกรณ์ของเราก็คือไม้บรรทัดนะครับ ทำการวัดทุกด้านลงไปนะครับ อ่า ด้าน โอ เอส นะครับ ด้าน โอ เอส ก็ได้ สี่ เซนติเมตรพอดีเลยนะครับ ได้ สี่ เซนติเมตรนะครับ อ่า เราก็บันทึกลงไปนะครับ สี่ เซนติเมตรนะครับ ก็ สี่ แล้วก็ ซมจุดนะครับ อันนี้ อันนี้เขียนไม่ค่อย คือปากกามันเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ก็พยายามเขียนให้สวยที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็วัดด้าน เอ็น เอส นะครับ วัดด้าน เอ็น เอส ก็ นะครับ วัดได้ ห้า เซนติเมตรนะครับ วัดได้ ห้า เซนติเมตร ก็บันทึกลงไปครับ ด้าน เอ็น เอส ก็ นะครับ มีความยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตรนะครับ อ่า แล้วก็ ด้านสุดท้ายนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ ก็คือด้าน เอ็น โอ หรือ โอ เอ็น นะครับ ก็ ทำการวัดนะครับ แล้วก็อ่านค่าลงไปวัดได้ เท่าไหร่ครับตรงนี้ วัดได้สี่เซนติเมตรนะครับ วัดได้สี่เซนติเมตรก็บันทึกค่าลงไปนะครับ ตรงนี้ก็ นะครับสี่เซนติเมตรนะครับ อ่าสี่เซนติเมตรนะครับ ก็ จะสังเกตว่า นะครับมีสองด้านนะครับเนี่ยนะครับมีสองด้านก็คือด้านนี้นะครับ ด้าน โอ เอส เนี่ยสี่เซนติเมตรแล้วก็ด้านนะครับ ด้าน เอ็น โอ ก็สี่เซนติเมตรนะครับเห็นไหมครับมีความยาวสี่เซนติเมตรเท่ากันเพราะนั้นเราสามารถใส่สัญลักษณ์แบบนี้ได้นะครับเห็นไหมครับ นี่ใส่สัญลักษณ์ขีดอย่างนี้ว่าสองด้านนี้เท่ากันนะครับหรือนะครับเราจะปรับการเขียนใหม่เป็นการเขียนเชิงสัญลักษณ์ก็คือเขียนสี่เซนติเมตรเนี่ยไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ขีดให้รู้นะครับขีดให้รู้ว่า เส้นสองเส้นนี้นะครับมีความยาวเท่ากันในเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าก็ เราก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ย มีด้านยาวเท่ากันสองด้านนะครับมีด้านยาวเท่ากันสองด้านหรือนะครับยาวเท่ากันหนึ่งคู่นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมอะไรครับ อ่าเป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอันนี้มือสั่นนิดนึงนะครับ อ่าเป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับนั่นก็ตอบ สามเหลี่ยมหน้าจั่วลงไปนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะมีด้านที่ยาวเท่ากันสองด้านหรือยาวเท่ากันหนึ่งคู่นะครับ อ่าถ้าพูดถึงคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วตามมุมนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะก็จะมีมุมที่ฐานนะครับอ่าถ้าเราทบทวนเรื่องมุมเนี่ยนะครับมุมที่ฐานก็คือเนี่ยนะครับสองมุมเนี้ย นะครับอ่าพอด้านเท่ากันสองด้านปุ๊บมุมที่ฐานสองมุมเนี้ย ก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับอันนี้ทบทวนไปที่เรื่องมุมนิดนึงนะครับแล้วก็ ตรงจุด O เนี่ยครับตรงมุม O เนี่ยเป็นมุมยอดนะครับนะสามเหลี่ยมหน้าจั่วเขาจะมีมุมที่ฐานแล้วก็มุมยอดนะครับ ก็สรุปข้อนี้นะครับก็เป็นรูป สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับจากการวัดของเรานะครับ ถัดมาครับเราก็มาดูในข้อที่สามนะครับในข้อที่สามนี้นะครับอ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอทงนะครับอ่าอ่านชื่อสามเหลี่ยมบ้างนะครับอ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมอทงแล้วก็ทำการวัดความยาวนะครับของรูปสามเหลี่ยมนะครับอทงนะครับเราก็ทำการวัดลงไปทีละด้านนะครับเช่นเดิม นะครับ อ่าด้านทงนะครับด้านทงเนี่ยมีความยาวเท่ากับ สี่เซนติเมตรนะครับอ่าเนี่ยนะครับสี่เซนติเมตรนะครับเราก็บันทึกผลลงไปครับ นะครับด้านนี้สี่เซนติเมตรเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะครับ อ่าสี่เซนติเมตร นะครับ อ่าต่อไปก็วัดด้านองอครับ ด้านองอ นะครับ ก็ทำการวัดนะครับ ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ สี่จุดอะไรนะเดี๋ยวขอมองให้ชัดนิดนึงนะครับ ได้ประมาณ ห้าเนาะ ประมาณห้านะครับ สี่จุดเก้า ประมาณ สี่จุดเก้า อะครับ ไม่ไม่ถึงห้าดีประมาณนี้นะครับประมาณ สี่จุดเก้าห้า ครับได้ประมาณห้า นะครับ เพราะว่าเกือบเกือบถึงห้าเลยนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณห้านะครับ อ่าห้าเซนติเมตรนะครับ นะครับห้าเซนติเมตรนะครับอ่านะครับแล้วก็สุดท้ายก็วัดที่ด้านอทนะครับ อ่าวัดที่ด้านอทนะครับ ก็วัดที่ด้านอทก็ได้ประมาณ สามนะครับสามเซนติเมตรนะครับ สามเซนติเมตรนะครับ อ่าสามเซนติเมตรนะครับก็ได้ออกมาเรียบร้อยนะครับก็จะเห็นว่านะครับ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลยนะครับไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลยนะครับโจทย์คำสั่งสั่งไว้ว่าให้พิจารณาตามด้านนะครับเพราะนั้นสามเหลี่ยมในข้อนี้นะครับเมื่อเนื่องจากไม่มีด้านไหนยาวเท่ากันเลยนะครับก็เป็นนะครับสามเหลี่ยม อะไรครับด้านไม่เท่านะครับ พิจารณาตามด้านก็เป็นสามเหลี่ยม ด้านไม่เท่านะครับสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า นะครับอ่านะครับ ก็ ข้อที่สามนี่ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ แต่ถ้าข้อนี้นักเรียนสังเกตดีๆนะครับนักเรียนสังเกตดีๆนะครับมุมตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นมุมฉากนะครับนะครับ อ่าขอนี้ขอโทษทีนะครับมือไปโดนอ่ามุมตรงนี้มุมตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับจริงๆแล้วถ้าพิจารณาตามมุมเนี่ยรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ว่าโจทย์ไม่ได้ถามถึงอ่าให้เราตอบเป็นพิจารณาตามมุมนะโจทย์ให้เราพิจารณาตามด้านเพราะฉะนั้นเราก็ตอบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ อันนี้ อ่าพูดเผื่อไปนิดนึงนะครับถ้าเป็นพี่ๆที่เรียนมัธยมเนี่ยนะครับสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยก็จะเป็นการหาของปีทาโกรัสนะครับปีทาโกรัสเนี่ยก็จะ ได้ตรงนี้เลยอ่ะความยาวด้านก็สาม สี่ ห้านะครับอันนี้น้องๆป หก ก็ดูผ่านไปก่อนได้นะครับ อ่าแต่ถ้าตามเนื้อหาป หก ของเราข้อนี้ก็สรุปว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับก็ ข้อที่สามก็จบแล้วนะครับ ข้อต่อมานะครับเราก็มาถึงข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมรูปนี้ถ้าเราอ่านชื่อก็คือสามเหลี่ยมพรมนะครับสามเหลี่ยมพรม นะครับเราก็ทำการวัดนะครับด้านทั้งสามด้านของสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับอ่าเริ่มจากวัดด้านพมก่อนนะครับจริงๆเราจะวัดด้านไหนก่อนก็ได้นะครับก็วัดให้ครบทั้งสามด้านนะครับ อันนี้วัดได้ประมาณนะครับ ก็ดูแล้วนะครับก็ได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับอ่าด้านพมเนี่ยเราก็บันทึกลงไปครับ เจ็ด จุด นะครับ อันนี้เวลาเขียนจุดมันจะมีอ่า เจ็ดจุดห้า นะครับ อ่า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ด้านพมต่อไปก็วัดด้านต่อมานะครับ ด้านพรนะครับ ด้านพรนี่นะครับ ได้นะครับ สี่ เท่าไหร่ครับ อ่า ดูมิลลิเมตรนิดนึงนะครับ สี่จุด หนึ่งสอง สาม นะครับ ได้ประมาณ สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสาม นะครับ ด้านพรนะครับ ก็เป็น สี่จุด สาม นะครับ เซนติเมตรนะครับ เซนติเมตรนะครับ อ่า นะครับ ต่อมาด้านสุดท้ายนะครับ ด้าน รอมอนะครับ ด้านรอมอ เราก็วัดนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ สี่จุดสาม ไหมครับ อ่า ได้ สี่จุดสาม เซนติเมตรนะครับ ก็เท่ากับด้านพอรอ เพราะนั้นเราก็ใช้สัญลักษณ์ นี้ได้เลยนะครับ สัญลักษณ์ของการเท่ากันอย่างนี้ ชึบ อ่า ชึบ อ่า เพราะนั้น มีด้านเท่ากัน หนึ่งคู่นะครับ อ่า หรือเท่ากันสองด้านนะครับ เท่ากันหนึ่งคู่เนี่ย ก็ คล้ายกับข้อไหนครับเนี่ย อ่า ถ้าเราวิ่งย้อนกลับไปดูคล้ายกับ ข้อสองด้านบนเลย คล้ายกับข้อสองนะครับ ก็เป็นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ข้อนี้ก็ตอบว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ นะครับ ก็เช่นเดิมสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั้น ถ้าพูดถึงมุมก็จะมีมุมที่ฐานมีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็จะมีมุมยอดนะครับ แต่เนื่องจากข้อนี้นะครับ เนื่องจากโจทย์ในวันนี้ให้เราตอบเป็น อ่า ตอบเป็นมุมนะครับ เราก็ต้อง เอ่อ ขอโทษนะครับ เนื่องจากโจทย์ให้เราตอบเป็นด้านนะครับ เราก็เลยต้องตอบเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อ่ะ ข้อที่สี่ก็ผ่านเรียบร้อยครับ ข้อถัดมานะครับ ก็มาถึงข้อที่ห้าแล้วนะครับ อ่า ข้อที่ห้านะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยม บี จี ไอ นะครับ สามเหลี่ยม บี จี ไอ เราก็ทำการวัดด้านทั้งสามด้านนะครับ อ่า เริ่มจากวัดด้าน จี ไอ นะครับ ด้าน จี ไอ ก็วัดได้สี่เซนติเมตรนะครับ เราก็บันทึกลงไปนะครับ สี่เซนติเมตรนะครับ ด้านนี้นะครับ อ่า ด้านด้าน จี ไอ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็วัดให้ครบทุกด้านนะครับ ต่อไปก็ด้าน บี จี นะครับ นี่ก็วัดไปนะครับ บี จี ก็สี่เซนติเมตรนะครับ ได้สี่เซนติเมตรนะ อ่า สี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็บันทึกลงไปนะครับ ด้าน บี จี ก็ สี่เซนติเมตรนะครับ แล้วก็นะครับ ด้านสุดท้ายนะครับ ก็คือด้าน บี ไอ นะครับ ก็วัดลงไปนะครับ ได้ ห้าจุดเท่าไหร่ฮะ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด นะครับ ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด เนาะ ห้า หก เจ็ด แปด นะ ประมาณ ห้าจุดแปด นะครับ อ่า นะครับ ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนสักเล็กๆน้อยแบบน้อยครับบางทีมัน เราไปทบทวนตอนหัวค่ำด้วยนะครับ ตาอาจลายนิดนึงนะ อ่า แต่ก็ได้ ห้าจุดแปด แต่ก็เพียงพอแล้วครับ ข้อมูลตรงนี้เพียงพอสำหรับที่เราสามารถนำไปตอบในข้อนี้ได้ละอ่ะอันที่เป็น สี่ เซนติเมตร เราก็สามารถใส่สัญลักษณ์ว่า ด้านสองด้านนี้มีความยาวเท่ากันนะครับ ก็ จะเห็นว่าเป็นสามเหลี่ยมที่มี ด้านยาวเท่ากันสองด้านหรือว่าหนึ่งคู่นะครับ รูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ในข้อที่ห้านี้นะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เรียบร้อยครับ ข้อที่ห้านะครับ ก็สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะก็มีคุณสมบัติทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ มีมุมที่ฐานนะครับ มีขนาดเท่ากัน แล้วก็มีมุมยอดนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติของมุมนะครับ ส่วนคุณสมบัติของด้านก็คือ มีด้านยาวเท่ากัน สองด้านหรือหนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่เรียบร้อยครับ ข้อห้าก็ตอบสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับ และเราก็มาถึงข้อที่หกแล้วนะครับ วันนี้แบบฝึกหัดของเรามีหกข้อนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายนะครับ มาดูข้อหกข้อสุดท้ายนะครับ อ่า เป็นชื่อสามเหลี่ยมหอดอมอนะครับ หอดอมอก็ทำการวัดนะครับ อ่า ตรงนี้ก็วัดด้านหอดอก่อนนะครับ ด้านหอดอ ก็นะครับบรรทัดวางดูก็ได้ห้าเซนติเมตรนะครับ นะครับห้าเซนติเมตร นะครับ บันทึกด้านนี้ลงไปห้าเซนติเมตรนะครับ ต่อไปก็วัดด้านดอมอนะครับ นี่ก็นำไม้บรรทัดไปวางนะครับ อ่า วางแล้วก็วัดนะครับ ด้านนี้ได้ประมาณสี่จุดเท่าไหร่ครับ สี่จุด สามนะ สี่จุดสาม นะครับ ได้ สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสาม เซนติเมตรนะครับ อ่า แล้วก็ ด้านสุดท้ายนะครับ ด้านหอมอนะครับ ด้านหอมอก็ได้ เจ็ดจุด ห้า นะครับ ได้ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็บันทึกลงไปนะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับ เซนติเมตร ก็ได้ครบทั้งสามด้านแล้วนะครับ ก็รูปนี้ก็ปรากฏว่าทั้งสามด้านเนี่ยนะครับ ยาวไม่เท่ากันเลยนะครับ ถ้าทั้งสามด้านยาวไม่เท่ากันเลย รูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ ถูกต้องนะครับ เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ คนที่ตอบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ถูกต้องนะครับ สามเหลี่ยมด้านไม่เท่า นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นในข้อที่หกนะครับนี่ก็จะเห็นว่าสามด้านไม่เท่ากันเลย ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า แต่ถ้าเราฝึกสังเกตนะครับ เราฝึกสังเกตรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะนะ ถ้าพิจารณาตามมุมนะนะครับ เพราะว่ามุมตรงนี้ครับมุมหอดอมนะครับ มุมหอดอมตรงนี้เป็นมุมป้านนะครับ รูปนี้ถ้าพิจารณาตามมุมก็เป็นสามเหลี่ยมมุมป้าน แต่ข้อนี้ เขาให้พิจารณาตามด้านเราก็ตอบสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ถูกต้องแล้วนะครับ ก็ตอบเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ นะครับเป็นไงครับหลังจากที่เรา ทำแบบฝึกหัดครบแล้วนะครับ ในหน้าที่ สามสิบสาม ครบทั้ง หก ข้อแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยหลังจากที่เราทำแบบฝึก แบบฝึกหัดเสร็จหรือทบทวนเสร็จก็คือเราจะต้องสรุปความรู้นะครับ สรุปความรู้ของเราก็คือนะครับ ความรู้ของเราที่ได้ในวันนี้ก็คือเป็นการพิจารณาสามเหลี่ยมนะครับ โดยจำแนกตามด้านนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ ถ้าสามเหลี่ยมนะครับที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้านนะครับ เราก็จะเรียกสามเหลี่ยมรูปนั้นว่าเป็น สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ นะครับ ถ้าเกิดสามเหลี่ยมรูปนั้นนะครับนะครับ เป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันนะครับ หนึ่งคู่นะครับ หรือยาวเท่ากันสองด้านนะครับ เราก็จะเรียกสามเหลี่ยมรูปนั้นว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะมีด้านยาวเท่ากัน สองด้านหรือว่าหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ ชนิดสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็คือไม่มีด้านใดยาวเท่ากันเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็น สามเหลี่ยมทั้งสามชนิดนะครับ ถ้าเราจำแนกตามด้านนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ของเนื้อหาวันนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรานำเนื้อหาสองวันเนี่ยมารวมกันหรือเนื้อหาในคลิปที่แล้วมารวมกันเนี่ยเราก็จะพบว่าสามเหลี่ยมนั้นแบ่งได้สองประเภทนะครับ เป็นพิจารณาตามมุมกับพิจารณาตามด้าน ซึ่งทั้งสองประเภทนี้ก็แบ่งย่อยออกไปอีก สามประเภทนะครับ ก็ถ้าตามมุมก็เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ ถ้าพิจารณาตามด้านก็เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมหน้าจั่ว แล้วก็สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ ก็นะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ มาหมั่นฝึกฝนทบทวนนะครับ ความรู้ในในลักษณะนี้นะครับ เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานที่แน่นเพียงพอนะครับ เวลาที่เราไปวิเคราะห์โจทย์นะครับ ที่รูปมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถแก้ปัญหาของโจทย์ได้นะครับ ก็ในวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็นอนหลับฝันดีนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเช่นเคยครับ บ๊ายบายครับ